สวัสดีครับเพื่อนผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุย กับพวกเราทุกคนนะครับ ซึ่งในรอบที่แล้วได้ ให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเรานะครับวันนี้ก็เป็น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะได้สื่อสารถึง ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เรื่องแรกครับที่จะคุยพวกเรา ในช่วงนี้นะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ การประถมศึกษานราธิวาสเขต2ของพวกเราเนี่ยครับ กำลังดำเนินการสอบบรรจุ บุคคลทั่วไปเพื่อเข้ารับ เป็นครูผู้ช่วยครับซึ่งขณะนี้ พวกเรากำลังดำเนินการสอบนะครับทั้งภาคกภาคข นะครับ ซึ่งจะดำเนินการสอบตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 28 เมษายนนี้นะครับ มีผู้มาสมัครสอบจำนวนทั้งสิ้น 992 ท่านนะครับ ไม่มาสอบ 72 ท่าน และไม่มีผู้สิทธิสอบเข้าสอบณปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 906 คนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 7 สาขาวิชาเอก ทางสำนักงานเขตพื้นที่ นะครับโดย ผมโดยรองและก็บุคลากรในเขตตลอดจน ผู้บริหารและก็เพื่อนครูได้ร่วมกันดำเนินการสอบ เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหาก พวกเราได้ยินข่าวว่ามีการวิ่ง ซื้อตำแหน่งเข้าสู่ตำแหน่งครูผู้ช่วย ก็ขออย่าได้หลงเชื่อครับเพราะว่าพวกเราดำเนินตาม เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่า บุคคลที่สามารถสอบผ่านบัญชีครับก็จะเป็นบุคคลที่ มีศักยภาพมีคุณภาพในการที่จะมาเป็นพ่อพิมพ์ แม่พิมพ์ของพวกเรานะครับเพื่อที่จะไปสอนลูกหลานของพวกเรา ให้เป็นคนดีคนเก่งและก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ คิดว่าครับประมาณวันที่ 30 นะครับเมษายนนี้เราก็คงสามารถ ประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกแล้วขึ้นบัญชีไว้2 ปีนะครับก็ขอสื่อสารไปยังบุคคลที่ เข้าสอบแล้วก็ญาติพี่น้องพวกเรานะครับให้เปิดดูเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่ ของพวกเราภายในวันที่ 30 อย่างเร็วครับประมาณ 2 ทุ่ม อย่างช้าก็ประมาณวันที่ 1 พฤษภาครับเนื่องจากว่า ต้องประสานกับประธานคณะกรรมการอกสเขตพื้นที่เป็นผู้ลงนามนะครับเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารโรงเรียนคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับที่ ได้ร่วมกันแข่งขันในการที่จะติว โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6และก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ จนทำให้ผลการสอบโอเน็ตของพวกเรานะครับ ในระดับชั้นป .6 เนี่ยสามารถยกระดับเมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2552 กับปี 2553 นะครับสามารถยกระดับไปได้ 2.95 นะครับในระดับชั้นป .6 ในระดับชั้นม .3 เราก็สามารถที่จะ พัฒนาขึ้นไปได้ 2.63 นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับ สิ่งที่อยากจะให้พวกเราดำเนินการต่อไป ให้นำผลการสอบของนักเรียนชั้นป .6 หรือม .3 ก็แล้วแต่นะครับมาวิเคราะห์ ว่าเราอ่อนวิชาไหนนะครับเพื่อที่จะ หานวัตกรรมหากลยุทธ์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ให้ดียิ่งขึ้นในปีการศึกษาต่อไปก็ขอให้พวกเราได้พัฒนา ให้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่โดยภาพรวมโดยสรุปนะครับ การที่จะยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ เป็นอย่างดีนั้นตัวปัจจัยพื้นฐานก็คือว่า นักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1ปีที่2ปีที่3ของพวกเราต้องอ่านออกเขียนได้เสียก่อนครับถ้าไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็จะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณครูที่รับผิดชอบโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยนะครับ ได้ ทุ่มเท นะครับความรู้ความสามารถ สอนนักเรียนนะครับให้สามารถอ่านออกเขียนได้เป็นประการสำคัญครับ เรื่องที่3ครับ อีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะ ใกล้เปิดภาคเรียนนะครับซึ่งจะต้องทำการเรียนการสอน ในปีการศึกษาหน้านะครับวันที่16พฤษภา ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ศึกษานิเทศและประธานศูนย์เครือข่ายนะครับได้ออกไปเยี่ยม พวกเราทุกคนที่โรงเรียนเพื่อที่จะให้มีความพร้อม ในการเปิดสอนได้เลยนะครับในวันที่เปิดเทอมภาคเรียนในวันแรกนะครับ สิ่งที่โรงเรียนต้องเตรียมครับเรื่องแรกก็คือเรื่องสถานที่นะครับ โต๊ะเก้าอี้ห้องเรียนโรงเรียนสะอาดหรือไม่ครับต้องไปทำความสะอาดเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่ครับ เรื่องที่2ครับ อุปกรณ์การเรียนของนักเรียนที่ รัฐบาลนะครับได้ มอบเงินอุดหนุนให้กับนักเรียนในโครงการเรียนดี เรียนฟรี15 ปีครับโรงเรียนจะต้อง ให้นักเรียนนะครับในการซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน สมุดดินสอปากกาครับ เรื่องหนังสือแบบเรียนก็ต้องมีความพร้อม8สาระ นักเรียนเข้าไปเรียนก็ต้องมีหนังสือเรียนพร้อมนะครับ มีชุดนักเรียนมีรองเท้ามีถุงเท้า อะไรให้เรียบร้อยก็หมายความว่าในวันที่16นะครับ พร้อมที่จะเรียนพร้อมทุกอย่างนะครับพร้อมทุกอย่าง เป็นจุดเริ่มต้นการเรียน ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ทางผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ช่วยเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนให้เรียบร้อยครับ3วันก่อนเปิดภาคเรียนก็จะเป็นการดีนะครับ เรื่องต่อไปครับ ในช่วงเปิดภาคเรียนเทอมหน้าเรามีงานสำคัญซึ่งเป็นงานที่พวกเราทุกคนนะครับ ให้ความสนใจนะครับมีจดหมายน้อยมาถึงผอ.เขต 2-3 ฉบับ นะครับว่าทำไมจัดกีฬาน้อยจัง กีฬาประเภทสากลน้อยจังนะครับเราก็ได้ประชุมปรึกษาเลยก็คิดว่านะครับคงอีกไม่นานก็จะเพิ่มกีฬาวอลเลย์บอลให้สำหรับผู้ชายได้แข่งขันอีก1รายการนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เนื่องจากเวลาและสถานที่สนามจำกัดก็คงเพิ่มได้ใน บางประเภทนะครับไว้โอกาสปีหน้านะครับก็จะ ทำให้ดีปีนี้นำร่องนะครับเพื่อที่จะ ให้คุณครู ทุกท่านบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทั้ง เอกชนทั้งเทศบาลทั้งกศน. ทั้งมัธยมศึกษา นะครับทั้งเขตพื้นที่และก็ศูนย์เครือข่ายทั้ง16ศูนย์เครือข่าย ได้มาพบปะรู้จักกันนะครับ สร้างทีมงานมีความรักใน หมู่คณะก็มีความเชื่อมั่นว่าพวกเรารู้จักกัน มีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นเครือข่ายในการพัฒนา การศึกษาของเราให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ ต้องการมากที่สุดก็คือ นะครับเป็นทีมงานเป็นเครือข่าย ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา เพื่อมุ่งที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และก็เป็นคนที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่พวกเราต้องการ อย่าลืมนะครับวันที่ 6 ที่ 7 มิถุนายน 2554 นะครับมหกรรมกีฬาครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเราจัดที่สนามมหาราชอำเภอสุไหงโกลกของพวกเรานี่แหละครับ มีทั้ง ขบวนพาเหรดประกวดแดนเซอร์แล้วก็มีกีฬาพื้นบ้านและกีฬาสากลนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องความก้าวหน้าในการซื้อที่ดินครับขณะนี้นะครับเรามีเงินยอดบริจาคทั้งหมด 2,400,000 บาทนะครับ และก็ได้ดำเนินการจ้างผู้รับเหมาให้ไปถมที่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะ เรียบร้อยดีนะครับอาคารเรียน19 ล้านก็รองบประมาณมาจะสร้างให้เสร็จภายในปีครึ่งอย่างช้าครับ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้เสียสละร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะพัฒนาสำนักงานเขตของเรา ให้เป็นองค์กรของพวกเราให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการทำงาน สำนักงานเขตพื้นที่มีความมุ่งมั่นครับที่จะทำงาน ตามสโลแกนที่ได้นำเรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับ รวดเร็ว ถูกต้องโปร่งใสใส่ใจบริการนะครับ ในโอกาสนี้ก็คงขอพบปะพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ